สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวเช้านี้ตอนแรกกู้พี่น้องก็ย่านน่ะนะ ย่านฝนห้ำ คะแนนฝนห้ำกับเฮามัดเป็นท่อนเอาข้าวไว้แล้วปกเอาคะแน่ห้ำอยู่อันกลางให้หน้าละย่านมันน่ะนะ มันยากห้ำอยู่ให้หน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เพิ่นมัดโฮมกันพี่น้อง เกี่ยวเช้ามัดแลงเกี่ยวแลงมัดแลงพี่น้อง เราลุ้นกันมื้อนี้สิมาขนมัดแล้วก็ขน สำหรับต้นแรงพี่น้อง ต้นแรงได้อีก2ไห่ เพิ่นเกี่ยวน้ำไห่นี้แล้วแล้วเพิ่นไปมัดบัดนี้เฮาก็แล้วไห่นั้นเฮาเกี่ยวคนเดียวเฮาได้ไห่นั้น ผัวมัด เฮาเกี่ยวพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมามัดซอยเพิ่นบัดนี้ สิท่ามืดพุ่นเลยเอ้ยพี่น้อง สิท่ามืดพุ่นเลยสิแล้วมื้อนี้นะเดี๋ยวสิไปอันขอตัวไปมัดข้าวซอยกันก่อนพี่น้องทางรถก็คันเดียวกันเนาะทางน้องก็สิขนคือกันหัก คันเขาบ่แล้วก็สิไปขนซอยเขามาแล้วจังสิเอารถมาขนนาเฮา นาเฮานี่ประมาณ เฮาว่ารถหนึ่งมัน เขาว่าบ่ได้เขาว่าต้องสองรถ เบิ่งเขาคือบ่หลายมันหักมัดใหญ่เนาะพอสองผ่อนโฮมสองผ่อนโฮมเดี๋ยวนี้พี่น้อง เฮาอยากมันแห้งไวเฮาก็เลยว่ามัดแล้วตั้งหัวตั้งหัวเด้ให้มันแห้งให้ลมพัดให้มันถึกแดดแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เกี่ยวแล้ววิดมือแล้วก็มัดเลยพี่น้อง คือตาจ่อยเว้าแหละบ่อยากให้มันห้ำอยู่ในอันนี้ อย่างน้อยเฮาก็ตากเม็ดเอาก็ยังดีเนาะ ตาจ่อยมัดแล้วแหละ เฮาก็สิมัด ซอยกันพี่น้อง ซอยเท่าที่ซอยได้เนาะ โอ้มันล่มถึกน้ำบ่เฮ้ย ตัวมันล่มนะ ผลงานของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย2 4 6 7ไห่พี่น้องได้7ไห่สองคนเนาะ7ไห่ยังอีก2ไห่พี่น้องคันฝนบ่ตกมื้ออื่นสิมาเกี่ยว หากู้ซุมนี้ขึ้นมันวิดก่อน โก้โก้โก้ มาเอาโหลดไปเลยพี่น้องมานี่ตอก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 
ตอกตอกตอกแล้วพี่น้อง แล้ว
โอ้ย สะเทือนตับพี่น้องเอ้ย ใช่มันมาขี่รถไถไปได้ลูกนี่ออกก่อนขอเสอะ
ออกก่อนห้องคลอดเนาะ
เออออกก่อนฮอดอันฮอดห้องหมอ คุ้มไปดิอ่ะล้อพี่น้องเอ้ยหนทางก็เบิ่งเอาดู อ้ายอ้ายอ้าย หลานกะคันว่าขี่รถไถกะจักลูกจักหลาน ลูกเฮากับปานใด เป็นหยังนะ ใครอยู่ ไปพอกันอยู่ไหนาเนาะพี่น้องเนาะขี่รถอีตักปะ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 ตัก โอ้ หัวด่วน ป้าพี่น้องเขาเจ้านี่นะ
โอ้โหตาเจ้า
เฮ้ยทองผ้าเฮ็ดบดสิออกอันนี้นะเขาเจ้าว่าคันทองผ้าลายนะ และแล้วก็ฮอดพี่น้อง รถเดียวก็เบิด
ไปบ่
เจ้าสิเข้าวางได้
เอาให้นี่แหละให้
คอย โอ้บ่ได้ด้านนี้นะ
ฮะ
บ่ได้มันเสลียงเขาบ่รถมาแต่พูดมันสิเข้าได้ ผู้ไปเข้าวางกกว่าผู้โลดผู้มันต่ำๆผู้ เขานี่บ่ได้นี่นะ มันโหลดมัน กกว่าผู้ โอ้ประวัติบ่หาหมางมานะ
แม่นบ่เขา
เห็นบ่เขาตั้งขึ้นใหม่นะมันก็บ่ได้ค่อยล่มปานใด ปั่นฮอดบ่10สอบโอ้คันได้10สอบฮอดเติบหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องนา6 7ไห้เวอร์เกินไปเนาะหนูเอ้ยอยากได้หลายแล้วเว้าเอา
ให้นี่แล้วเนาะ
เออ เอาลงไปยังอ่ะนะคิ โอ้ย
ลงไปเอาออกนะว่าเขา
จอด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 รถบ่จอดสิลงได้บ่ พอบ่ คือบ่เอาตัวไกลก่อนหยุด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  แป้งแยงก่อนได้เหรอ สิถอยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ไปแล้วแหละหายใหญ่นะกะ อย่ามาล่มนะ บ่ล่มไปเดี๋ยวติหักแล้วแต่ดอก ถ้าอย่ามาล่มก็บ่ไปมันคามันสิยากมันค่ำเลย
ไปเก็บมาหน่อยแม่
เบิ่งข่าวตกเด้อ จับเด้อเดียวจับเด้อ เบิ่งแล้วบ่หนทางนะ สำรวจเบิ่งอยู่บ่แล บ่เบิดพี่น้อง ได้ตั้งแต่เท่านี้แหละ หายใหญ่หายน้อยมานี้ นี่อีก2 หายครึ่ง ให้เมื่อนำบ่เนาะ บ่ ห่วยหลุดเอาไก่มาใส่มาขายบัดนี้เห็นอยู่แก่เขา <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> เห็นบ่รถนะเห็นบ่เห็นบ่มันบ่อยากวิด เขาเห็ดเสลียงบ่พี่โพดให้เมื่อนำบ่ ให้เมื่อนำบ่เฮ้ย ให้เมื่อบ่ ให้เมื่อบ่ เมื่อก็เมื่อ ขอสิถ่ายอยู่พี่ซะดอกให้คอยขึ้นซ้ายบัดนี้คอยสิขึ้นทางหลัง ป้านนี่จังถามว่าขึ้นแล้วบ่ ของผมบ่ได้เมื่อป้ามีอะไรซะ นี่ว่าอย่าไปไว้แล้วได้เฮ้ย เขานี่ กูมันเต้นมันตกได้เฮ้ย
โอ้โห
จับเข่าพี่น้องจับเข่า สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มือบ่ว่างบ่แม่นจับเข่าอย่าตกรถจับเข่ากับยันตกรถนั่นแหละพี่น้อง บ้า เจ็ดไห่รถหนึ่งบ่เบิดพี่น้องประมาณรถ หน่อยๆเนาะยังอีกแต่สองไห่สามยังอีกแต่สามไห่พี่น้อง สองไห่ยังประมาณสามไห่หั่นแหละ หน้าจืดหน้าซีดหน้าแหล่หน้าดำพี่น้องก็อย่าเนาะ ลูกชาวไห่ชาวนา หน้าขาวเป็นบางเวลา ก็คือยามแลงพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง โอ้ปั่นทางใด ลืมบอกเขาเนาะปั่นให้เด้อเนาะเฮ้ย ลืมบอกเนาะปั่นให้เด้อ เทียงใกล้กันนี่เด้พี่น้องเขาจะมีรถปั่น เมื่อยค้นข่าวคุณตลด เหือแตกเหือแตน พอกันรถหนาพี่น้องรถนี่โอ้ คองักคอแงนอยู่ไปก่อนโอ้ พอกันอีกรถหนาเนาะพี่น้องอ้ายอุ้ยอุ้ยคอยแน่เฮ้ย คอยสิตกรถ หอบที่สองพี่น้องเอ้ย มือกอบมือจังกำก็สิบ่ได้เลย นายยังพันได้แล้วซ้ำ คนมาคนมาสิกอง อู้รอบสองพอดีกระเทินพี่น้อง เก่าบ่ลาย ให้เธอเป็นคนขนบ่านี่ โอ้ย คันเสียมือเบิดรอบเดียวก็บ่ได้พอดีกระเทินยังวะ โหโห เห็ดขาดแท้เลย ถิ่มทั้งหลังพี่ตี้เบิ่งดูน่ะ เฮ็ดขี้ล่ายแห้งอีหลี โอ้ยหมอนี่ สิได้ตีกันคารถนี่แหละ แบกมาแบกมายังหามัดหนึ่ง จะบ่เหยียบลงตะกี้ผม ซุ่มเกียร์แต่เช้านี่มันก็อยากแห้งหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ เบิดบ่บ่เบิดก็บ่เป็นหยังติเฮ้ย สิคมเฮงเตียงหยังเข้าใจ มัดเด้กระโตข่อยยังเนาะกระโตข่อยยังน้อย
ที่แรกแต่มันรู้ผ่าน
ฮะ
มันรู้มาสายมันจะแรกแล้วมันรู้ผ่านอ่ะ
โอ้ย ในสายสีแดดนั่นแดดต้องๆน้อยเดียวนะ โอ้บ่พะบ่อันนั้นก็ได้อันนี้เขาลงโคงเคงกับเบิด แต่สิเข้าไปในสาย
ตอนข้ามนี่แหละ
เอาก้นเข่านี้
เออ
เอาหัวเข่าโลด เอาหัวเข่าแจนี่ เบิ่งลงไปเก็บเข่าออกก่อน พอสิไปโอ้ยอย่าอยู่แย่งแย่งแย่ง โอ้ย ปลาหลุดไปเองอีกโอ้ งัดซะเขียวเมียนี่ กูก็ ยังก็เฮ้ย กู มันไม่มัดเข่าอยู่บ่ ถิ่มคือโลดตัวนี้นะ ไม่ได้มีระเบียบ มันน้อย เมื่อยเมื่อยซาโบโบพี่น้อง อะไรยังสี่มัดผู้นี้นะ ข่าวตี เมื่อพี่น้อง หมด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  แย่งกับได้แปลง ออกทางเก่าพี่เจ้าบดีเฮ้ย พี่เออ หากกระบอกมาคุ้มหลาย เจ็บเบิดมือสวมมือกับบ่ได้ใส่ เร่งนี่ เร่งขึ้นอีกแน่รถนั่น คาจนได้บัดนี้นะ เลขมันก็ข้าง แน่ เซ็ต ใส่กำลังหน่อยหนึ่ง บ่น้อยและเติบหนึ่ง โอ้ยสิขายสิจัก ไป ฮู้ อยู่จนได้เว้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ โอ้ย โอ้ยตามสิแตก ไม่ เว้าบ่ออกพี่น้องเมื่อย เมื่อยอยู่รถ